อืมพิกโกโลมาเจอหุ่นกระป๋องเหรอ โอ้โหมันเอาตัวใหญ่มาข่มกูทำอะไรอ่ะ โอ้โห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 อาหา โอ้โหโอ้โหเห็นนิ่งๆแต่โหดจังวะอู้
That's it! That's the way!
ทำอะไรไม่ได้ไงวะ โอ้โห ดูจังอะโอ้โห โอ้โห นี่ราชาพิกโกโลนะเว้ย ขอขอลอยน้ำก่อนเดี๋ยวจมน้ำตายห่า ว่า ไปไหน อ้ออ้าวอะไรวะ
Great! This is great!
เหมือนรู้สึกจะ ใช้ skill มันไม่ได้นะครับผม
Be careful!
ทำไรอะ
Watch out!
โอ้โหหันหลังไม่ได้เลย อือเป็นไงอะนี่โดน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 
He's still alive.
ขอ ultimate นะครับผม ว่า ว่า อ้อ
The pressure's on.
อ้า โอ้เหมือนตัวเขียวแล้วก็สับไป อ้วตบอะไรวะ ว้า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  กอกแก๊กกอกแก๊กเป็นไรหักกระดูกอะ สปีแคนอน นี่แน่ โอ้จิบหายแล้วชาร์จไม่ขึ้น ไป เลย
This is all your fault!
อือหือ
Stop it, Gohan!
อ้าวปะทะกันเลยครับ นี่ไง
It's not done yet! He's still alive!
ชาร์จปูเหลงเป้า นี่แน่อ้าวไม่โดนหินหนาอีกเป็นกรรม อะไรระบบพลังเหรอนี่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 เป็นกรรมไป อ้วอ้วอ้วตกลงมึงอยู่หนังไหนวะเนี่ยกูมองไม่เห็น มึงหายตัวได้ด้วยเหรอ อืมอืม อยากจะเชื่อผมยนต์จะหายตัวได้ ว้า
Are you giving up already?
อะ ว้าว้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพิกโกโลลูกพิกโกโลอยู่ไหน ว้าลืมไป ไม่นะโอ้โหทำไมมันดุจังวะโอ้โหเป็นแค่หุ่นกระป๋องกูหายตัวได้อีก โอ้ ไม่ไหวแล้วป้าป๋า เมื่อไหร่จะมาช่วยลูกสักที
This is no good!
ติดแล้วโอ้ติดจันติดจัน ไอ้นี่ก็เล่นไม่เลิก อะไร ถอย โอ้โหปะพลังนี่ว่ะ แม่เล่นตัว ว่ะ
Don't lose focus.
โอเคป้าป๋าคงป้าป๋าหรือพิกโลเนี่ยป้าป๋ามา
Feel incredible power.
ไอโอเคนอ้าวทำไมกูปิวอะ ลืม นี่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  ลืมไปว่าตัวใหญ่มันอันนี้ไม่ได้ครับผม โอ้โหจอกจังเลย ว่ะ ทำละอ้ว อ้วอ้ว อ้วไม่จุกบ้างเหรออุตส่าห์ต่อยท้องมาแล้ว ทำไรอ่ะนี่นี่ รอแป๊บนะ เป็นไรอ่ะ อย่าเล่นอย่าเล่นเล็กอย่าเล่นน้อย
All right.
โอร่า
See a ray of hope.
ปลาเลยมินิ
Not good. Still powering up.
ตายครับผม นี่ต้องลำบากพ่ออีกด้วยพระเอก เออโกคูมึงหมายเลขไหนวะเนี่ย